สวัสดีครับก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน บี เอ็ม จี สามสิบ นะ เดี๋ยวเราติดตั้งชุดลายสักครู่เดียวครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน BMW ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ จี สามสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับวันนี้เราติดตั้งชุดลายครับ ระบบ interface Android นั่นเองนะครับ สุดล้ำจริงๆครับบนจอเดิมครับ แต่ทัชสกรีนได้เลยนะครับ ระบบคันนี้นะจะเป็น Evo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ แอปพลิเคชันแรกนะครับ ไม่พลาดแน่นอนครับ กับการเดินทางครับชีวิตประจำวัน Google Map ครับ แผนที่นำทางครับ สยามพารากอน สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ครับ นี่ครับ โอเคครับ ไม่พอนะครับ ความบันเทิงนะครับพลาดไม่ได้เลยครับ กับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์ครับ The Voice Thailand The Voice Thailand มาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาลองฟังสักหนึ่งเพลง
The Voice Presented by Samsung Galaxy
ดังเบานะได้จากวงพวงมาลัยครับ
สนับสนุนโดย
Whoa, oh, oh, oh. How you doing, sexy ladies? Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Ay, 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 ay.
นะครับก็ยังสามารถนะครับเลือกชมรายการอื่นต่อได้เลยครับ
Now listen. Taki taki, quiero un besito un aquí, Buta flota como Nagasaki, Tender los motores de Kawasaki, tengo mi botella
ยังไม่พอนะครับ สามารถดู Google Map ต่อได้เลยครับ
Booty sobresale de tu traje, para panchecito pa' que nene no trabaje. Es que yo me sé lo que la calle se sabe, Cuenta que no quiere pero me tiene espionaje. Your girls got no class, your bitches is broke still. I be talking cash while I pop it, make go real. I'm a whole rich bitch, but I will make them broke still. But the love is so fake and the hate be so real. I don't know who you've been calling me baby. I don't know who you've been loving with lately.
โอเคครับ คันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งในส่วนของดิจิตอลทีวีด้วยครับของ asuka นะครับรองรับความเร็วสูงสุดนะครับ มาพร้อมกับรีโมทด้วยครับ
ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น่าจะทวีกำลังแรงขึ้น
สามห้าเจ็ดเก้าครับอมรินทร์ทีวีครับข่าวสดรายวันครับไม่มีรายเดือนครับ
แล้วก็เข้ามาใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน วันที่ สิบสอง สิบสาม
เนี่ยเขาใช้วิธีปรับพลังหยินหยางหรือพลังความร้อนเย็น เพื่อปรับความสมดุลให้อวัยวะภายในนะคะ ด้วยสมุนไพรจีน สี่ ชนิด
Thank
นะครับในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ ยังคงติดเหมือนเดิมครับ นี่ครับโอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งลำลำดีแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปดขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ